ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจร โยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันหลายดวงอาทิเช่นในช่วงของวันที่สอง จะมีดาวพระศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ในราศีเมษจึงทำให้ชาวราศีธนู มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินโชคลาภในช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายน ในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่ามีเป็นอย่างไรกันบ้างบางท่านนั้นทำงานอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีความสุขมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างมีคนให้เกียรติมีคนให้ กำลังใจมีคนให้การสนับสนุนท่านชาวราศีธนูในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการงานถือว่าท่านมีความประสบ กับความสำเร็จอย่างง่ายดายไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรทำอะไร ในช่วงนี้ก็คุ้มค่ากับที่ท่านเคยทำไว้หรือว่าท่านรอคอย จะเป็นงานที่ดีมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่หรือไปทำงานต่างจังหวัดก็ถือว่ามีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องของการเงินก็ไม่ใช่น้อยน้อยไม่ใช่ด้อยน้อยหน้าใคร ในเรื่องของการเงินก็มีเงินสะพัดเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานก็ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกงานเก่าๆที่ท่านทำก็ยังมีทำอยู่เรื่อยๆถือว่าในเรื่องของการงานในช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ชาวราศีธนูในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะประกอบกิจอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายทำอะไรก็มีคนให้เกียรติมีคนยกย่องท่านอยู่เสมองานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีชื่อเสียง และเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีความสุขและจะมีชื่อเสียงเลื่องลือกันไปไกลอีกด้วยชาวราศีธนูนับว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่ด้อยน้อยกว่าใครๆทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินชีวิตของท่านนั้นจะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใส มีความสว่างไสวทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ผิดกับในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วท่านจะมีงานอะไรก็แล้วแต่จะมีการสะดุดหรือว่ามีการติดขัดอยู่บ่อยครั้ง การทำงานรวมกันก็มีการโต้เถียงมีการที่เรียกว่าไม่ลงรอยกันก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าในเรื่องของดวงหรือในเรื่องของการงานก็ไม่ดี ทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมองานการที่ทำนั้นก็มีการชิงดีชิงเด่นทำแล้วก็ไม่มีดีอะไรเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูจะมีโชคมีลาภทำอะไรหยิบจับอะไร ก็จะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นก็ขอให้ชาวราศีธนูจงบากบั่นมีความมานะอดทนทำอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนต่อๆไปสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีธนูในเรื่องของการงานเรียกว่าท่านไปได้รอดหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนให้เกียรติมีคนยกย่องท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็ไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆการเงินก็มีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเอ่ยปากทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในเรื่องของการเงินการทองถือว่ามีใช้มีจ่ายอยู่ไม่ขาดกระเป๋าถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา งานที่ท่านทำนั้นก็จะมีคนให้เกียรติมีคนนิยมยกย่องมีการสนับสนุนท่าน อีกมากมายถือว่าในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีอยู่บ้าง ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าท่านจะ ลอง ทำอะไรสักอย่างก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านบางคนค้าขายเปิดฉากการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครหรือว่าท่าน จะลงทุนด้วยตัวของท่านเองก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะขายดิบขายดีถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายหรือว่าท่านทำการเกษตรกรก็จะมีผลผลิตที่ดีได้กำไรที่งดงามในช่วงของเดือนต่อไปการลงทุนนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นท่านจะทำอะไรแต่ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นการลงทุน ลงแรงอีกอย่างหนึ่งท่านเป็นคนชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าดีท่านเป็นคนรับเหมาก่อสร้างหรือว่าทำอะไรก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นจงอุตสาห์บากบั่นฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายในช่วงของเดือนมิถุนา ไปเรื่อยๆต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่หกนั้นจะมีดาว อังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นต้องระมัดระวังกันบ้างในช่วงนี้บางครั้งบางคราวท่านทำงานอะไรก็ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์และอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาอันนี้ก็ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็พูดจาให้ดีๆอย่าพูดหักโหมหรือว่าอย่าพูด รุนแรงอะไรอาจจะทำให้ลูกน้องของเรานั้นมีการแตกแยกออกไปอีกเพราะฉะนั้นในท่าน ระวังเขาไว้เกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาการใจร้อนอีกอย่างหนึ่งชาวราศีธนูในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้อย่าใจร้อนทำอะไรให้ท่านใจเย็นๆไว้ท่านจะได้พระเล่มงามทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใจเย็นๆท่านพูดอะไรก็มีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังเอาไว้การเงินการทองก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน ชาวราศีธนูในเรื่องของสุขภาพหรือว่าพรานามัยในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการปวดหัวตัวร้อนหรือว่าอาจจะมีการแทรกซ้อนในเรื่องของโรคต่างๆในช่วงนี้ความดันไขมันเบาหวานก็ให้ท่านระวังไว้บ้างสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนมิถุนาความความป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางทีเราก็ไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในช่วงนี้สำหรับท่านที่ สูงอายุอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับโรคเก่าๆหรือว่าโรคที่ติดเนื้อติดตัวอยู่ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นก็เป็นไปได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือโรคภูมิแพ้ต่างๆอันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีอยู่บ้างให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่าน จะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการ ไปประสบกับอุบัติเหตุก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูถ้าหากว่าท่าน ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ของท่านโดยที่เรียกว่าบังเอิญบางคนก็มีคนชักโยงหรือมีคนนำพาเขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักนำพาไปให้พบกับคนรักก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นเด่นหลายอย่างในเรื่องของการทำมาหากินโชคลาภจะมีโชคดีก็จะเข้ามาหาท่านชาวราศีธนู ในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองให้ท่านรีบไฟฟ้าการงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนั้นจงหมั่นภาคเพียรทำอะไรก็ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไปได้ดีมีโชคมีลาภมีคนให้เกียรติท่านอีกมากมาย ดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วก็ตามที่บอกไว้ท่านจะมีการสะดุดทั้งการงานและก็การเงิน แต่ต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าชาวราศีธนู ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นมีความสดใส ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่าน จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกมากมายท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ